สวัสดีครับ เปิดไพ่ดูดวงกับ Ton Gomoot ขอต้อนรับผู้ติดตามและผู้รับชมทุกท่านเลยนะครับ ทั้งผู้รับชมที่ support ต้นเสมอมา แล้วก็ผู้รับชมที่เข้ามาใหม่ ขอต้อนรับทุกท่านเลยนะ คลิปนี้เรามาเปิดไพ่ดูดวงกันในหัวข้อ คนที่เอาเปรียบคุณจะโดนอะไรบ้างในตอนนี้นะครับไหนขอดูซิว่าผู้คนเหล่านั้นเคยเอาเปรียบคุณยังไงบ้างนะครับโดนเอาเปรียบจากครอบครัว เพื่อนเก่าครอบครัวนะครับ หรือญาติห่างๆคนเคยรู้จักว่าคุ้นกันเอาเปรียบคุณนะครับ <coughs> ครอบครัวเอาเปรียบคุณถัดมา มันเป็นเหตุการณ์ที่ถูกเอาเปรียบในเรื่องที่มันต้องสู้นะครับ มันต้องลุย แต่คุณลุยอยู่คนเดียว คุณสู้อยู่คนเดียว แล้วอีกฝั่งหนึ่งเขาไม่ทำอะไรเลย ไม่ช่วยอะไรเลย ให้คุณลุยอยู่คนเดียว ถัดมาไม่ให้เครดิตไม่ให้ผลงานคุณเลยนะครับ คุณทำอันนี้เป็นเรื่องเอาเปรียบนะครับ เอาเปรียบเรื่องถัดมาคือ มันจะมีบางอย่างที่ได้ร่วมกันทำแต่ว่าไม่ให้เครดิตคุณเลย เอาผลงานไปคนเดียวเลย ถัดมาเอาเปรียบคุณในเรื่องการเงินนะครับ เอาเปรียบคุณในเรื่องการเงิน เงินของเขาสำคัญจังเลยแต่เงินของคุณไม่สำคัญหรือไงก็ไม่รู้นะครับ อ่ะทีนี้ ถ้ามีเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ตรงกับ เรื่องที่คุณเคยโดนเอาเปรียบนะ แสดงว่าคลิปนี้ของคุณเรามาดูกันนะครับว่า ตอนนี้คนที่เคยเอาเปรียบคุณนะ กำลังจะโดนอะไร นะครับ หนึ่งเลย เขาจะตัดสินใจเรื่องสำคัญพลาดนะครับ โลเลไม่กล้าตัดสินใจไม่กล้าทำอะไรสุดท้ายก็นำไปสู่การตัดสินใจที่มันพลาดนะครับ <coughs> เจองานหนัก ให้ต้องรับผิดชอบเจอภาระหนักให้ต้องรับผิดชอบ ไงล่ะทีนี้ ทำเองไหมล่ะ จะเจองานหนักไหมล่ะ จากที่เคยเอาเปรียบแล้วต้องมารับผิดชอบเองนะครับ หนักไหมล่ะ ไงไม่มีคนที่เอาเปรียบนะครับ เกิดความเซ็งขึ้นเกิดความด้อยค่าตัวเองขึ้นไม่เห็นคุณค่าในตัวเองนะครับ แล้วก็พลาดโอกาสดีๆ ไปเยอะเลยนะครับ ด้วยความที่เซ็งด้วยความที่ขี้เกียจนะครับ ไม่อยากทำนะครับ ถัดมา หยุดกลางคัน เรื่องที่ทำกำลังจะสำเร็จแล้วก็ไม่ทำต่อหยุดกลางคัน เพราะความเคยตัวเนี่ยนะครับ งานหนักมันก็ต้องสู้สิแต่นั่นแหละ หยุดกลางคันนะครับความสำเร็จความมั่นคงก็เลยไม่มีนะครับ สูญเสียความมั่นคงสูญเสียความสำเร็จไปนะครับ ขาดแรงกายแรงใจที่จะทำ อะไรต่างๆให้มันสำเร็จลุล่วง ก็แค่ลุยคนเดียวทำคนเดียวอย่างสุดความสามารถแค่นี้มันยากนักใช่ไหม <laughs> สุดท้ายมันจะมีบางเรื่องที่มันต้องจบลงนะครับ มีบางเรื่องบางอย่างที่จบลงปิดไปเลยนะครับปิดโอกาสนั้นไปเลยจบลงเลยนะครับ อ่ะ มีปัญหาเรื่องการเงินแล้วนะครับมีปัญหาเรื่องการเงินแล้ว ขัดสนเรื่องการเงินเลยไม่ใช่แค่มีปัญหาขัดสนเรื่องการเงินเลย แล้วก็จะเกิด อาการเจ็บป่วยขึ้นนะเรื่องสุขภาพเนี่ยจะมีอาการเจ็บป่วยขึ้นหรือ สุขภาพไม่ดี หรือรูปร่างไม่ดี เป็นไปได้หมดนะครับ ไม่มีความก้าวหน้าในชีวิตเลยครับ เขาจะสูญเสียความก้าวหน้า ในชีวิตของเขาไป ถัดมามีการทะเลาะเบาะแว้งชนิดที่มองหน้ากันไม่ติดสูญเสีย อีกฝ่ายหนึ่งไปเลยนะครับสูญเสียมิตรภาพจากอีกฝ่ายหนึ่งไปเลย ขึ้นกับพวกเขานะครับ ถัดมาครับมีปัญหากันกับ หัวหน้างาน มีปัญหากันกับหัวหน้างานนะครับ แล้วก็ หน้าที่การงานของเขานั้นบริหารจัดการไม่ได้นะครับ ถัดมาไม่ได้รับโอกาสในเรื่องหน้าที่การงานเลยนะครับ ไม่มีความก้าวหน้าในเรื่องหน้าที่การงานแล้วก็ไม่ได้รับโอกาสด้วย เรียกได้ว่าจบแล้วไม่พอไม่ได้โอกาสใหม่อีกนะครับ ไม่ได้รับการตอบรับ ที่ดี ไม่ว่าจากหุ้นส่วนลูกค้าหรือสังคมนะครับไม่ได้รับการช่วยเหลือ แล้วก็ ความสำเร็จ ก็ไม่มีนะเพราะว่าหยุดกลางคันก็ไม่ได้ความสำเร็จ ชัยชนะไม่ว่าทำอะไรความก้าวหน้าความสำเร็จก็ไม่มีนะ น่าเสียดายนะแต่ก็นั่นแหละ เคยเอาเปรียบคุณไว้นี่ ทีนี้ก็นั่นแหละ นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับเขานะครับสิ่งที่เขากำลังจะโดนนะครับ ทีนี้เราได้รู้แล้วนะว่าคนที่เคยเอาเปรียบคุณนั้นกำลังจะโดนอะไรในตอนนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าไพ่อยากจะอวยพรหรือแนะนำอะไรให้คุณครับ สำหรับคุณนะไพ่แนะนำว่า กระตือรือร้น หาความรู้พัฒนาทักษะพัฒนาความสามารถพัฒนาความรู้ของตัวเอง เพื่อให้ตัวเองเก่งขึ้น แล้วก็ไม่ต้องกลัว เอาชนะความกลัวที่เกิดขึ้นในใจให้ได้เอาชนะความลังเลความวิตกกังวลในใจให้ได้ ทำมันทั้งที่กังวลทั้งที่ลังเลนี่แหละ สุดท้ายเมื่อคุณทบทวนตัวเองแล้ว คุณจะได้คำตอบและคุณจะได้รับ ชัยชนะนะครับ ทั้งพัฒนาตัวเองทั้งทบทวนตัวเองนะแล้วก็เอาชนะความกลัวไปให้ได้ และจะสำเร็จอย่างที่ตั้งใจที่มุ่งหวังทุกๆประการ ทั้งนี้มาจากการลงมือทำนะ ศึกษาหาความรู้ให้มาก ลงมือทำไปเลยทั้งที่กลัวนี่แหละ แล้วก็ ทบทวนตัวเองอยู่เสมอจะได้คำตอบที่ดีจะได้ทางเลือกที่ดีสุดท้ายความสำเร็จจะเป็นของคุณนะครับ ดีจริงๆมาจนถึงตรงนี้ต้นต้องกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยนะครับที่สละเวลามารับชมผลงานของต้นนะ กราบขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยสำหรับการรับชมโฆษณาการกด Super Thanks อย่าให้ลำบากตัวเองนะครับ แค่มารับชมผลงานของต้นนี่ก็ขอบพระคุณอย่างยิ่งแล้วครับ ที่สำคัญขาดไม่ได้เลยทุกคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจต้นทุกคอมเมนต์ที่มาแชร์เรื่องราวของท่านให้เป็นวิทยาทาน ชื่นใจที่สุดเลย แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ